เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety ที วี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้คุยกันนานนะครับ ผมไปทำหลายช่องเกิน เออทำหลายช่องกันตอนเนี้ยเออ <laughs> เลยไม่ก็ได้มาอัปเดต ข่าวสารวงการ ฟุตบอลทีมชาติไทยเรานะครับเออหลักๆผมก็เน้นฟุตบอลทีมชาติไทยเนาะ ฟุตบอลทีมชาติไทยเราเนาะเออนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดคุยหลังเกมนะ แต่ไม่ใช่ฟุตบอลนะ เป็นคุยหลังเกมอะไรนะ ไอ คุยหลังเกมอ่า อะไรวะ คุยหลังเกมมวยแชมป์มวยโลกนะ คือพอดีบังเอิญผมไป เอ่อเปิด YouTube เปิด YouTube แล้ว เขาเอ่อไลฟ์สดพอดี Top Rank นะช่อง YouTube Top Rank นี่แหละเขาไลฟ์สดมันมันอะไรวะ ผมก็เลยดู อ๋อ มันเป็นมวยโลกนะครับ มวยโลก ก็คือจัดแข่งที่ญี่ปุ่น กรุงโตเกียวนะครับ เป็น นักมวยตัวเก่งของญี่ปุ่นครับ อิโอนุเอะนะครับผมอิโอนุเอะนี่นาโอยะ อิโอนุเอะนั่นเองครับ ผมก็ดูแม่งตกใจเลย คือคือก็ไม่ค่อยได้ตามเขาเรียกว่า ไม่ได้ตามมวยมวยอะไร ผมก็ไม่ค่อยได้ตามมวย แต่แต่ผมก็ชอบในเรื่องของ มวยอะไรอย่างงี้นะเออแต่แต่มวยกับบอลต้องแยกกันนะท่านผู้ชมครับไอ ไอพวกนักเตะที่มันลิอาจจะเป็นอะไรนะ อ่านักเลงอ่ะผมว่านักเลงบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่วางมวยในสนามนั่นก็ไม่ควรเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย คือมันเล่นบอลกระจอกไงแต่ถ้าจะผันตัวไปเล่นฟุตไปไปชกมวยมันก็สู้นักมวยจริงๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะอันนั้นก็เป็นประเด็นเห็นมีดราม่าเอาทำกันยงขาหักนู่นนั่นนี่นั่นก็ไม่สนับสนุนนะไอ้นักมวยนักเลงบอลในวางมวยในสนามอะไรเงี้ยแต่แต่อันนี้มันเป็นมวยจริงๆนะครับ อิโอนุเอะ นั่นเองนะครับ ผมดูตอนแรกผมขึ้นมาบนเวทีผมตกใจเลยแม่งเชี่ย นักมวยบ้าอะไรวะ มีเข็มขัดเยอะชิบหายเลยอิโอนุเอะเนี่ยแม่งแต่ผมเคยเคยดูอยู่เคยดูเขาอยู่แม่งแต่แต่แม่งเก่งจริงว่ะ หมัดนี่แบบว่าเออแม่ง อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า ซูเปอร์แบนตัมเวทมั้งรุ่นประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบ แปดปอนด์อยู่ใน range ประมาณร้อยสิบแปดปอนด์ถึงร้อยยี่สิบสองไม่เกินร้อยยี่สิบสองปอนด์อะไรเนี่ยถ้าเท่าที่ผมไปศึกษาดูนะ เออนะครับวันนี้ก็มาคุยนะผมนั่งดูนั่งดูไม่ครบสิบสองยกเชี่ยมาถึงกลางทางไอ้เหี้ยจบแล้วเขาไลฟ์เป็นสี่ชั่วโมงเลยนะ ผมนั่งดูเออผมผมมาดูตอนใกล้ใกล้จะแข่งพอดีใกล้ชกพอดีแต่ไปดูใน stream อ่ะ โอ้โหแม่งกว่าจะเปิดพิธีนู่นนี่นั่น trailer นู่นนี่นั่นไม่เหี้ยพอขึ้นเวทีชกมาได้แม่ง มาถึงยกหกเหี้ย น็อกละเออนะครับ ไอ้นักชกผู้ท้าชิงได้เป็นผู้ท้าชิงนะชื่อว่าอะไรวะ ลูอิสลุยส์ลุยส์แล้วแต่จะเรียกนะลุยส์หรือว่าลูอิส เนรีเนรีมั้งเออเป็นนักชกชาวเม็กซิกันเออนักชกชาวเม็กซิกันนะครับ เออก็ น่าจะมาท้าชิงแหละเพราะว่าไปชิง ในส่วนของ ที่ ที่ญี่ปุ่นเนาะกรุงโตเกียวอะไรนี่แหละ ผมนั่งดูอ่ะตอนแรกอ่ะยกแรกนี่โอ้โหอิโอโนเอะโดนนับไปก่อนเจ้าถิ่นน่าจะน่าจะ น่าจะแบบว่าขวัญหนีดีฟอร์เออนิดหนึ่งในช่วงยกแรกอ่ะคือไปเผลอโดนหมัด ของทางด้านเอ่อ ทางด้านของลุยส์ลุยเนรีนักชกชาวเม็กซิกันนะตวัดปลายคางไป <laughs> ก็ก็ อิโอโนเอะก็ลุกขึ้นมาแบบงงๆหน่อยโดนนับไปนับแปดไปหมายว่าเฮียแม่งกูโดนเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนแบบว่า ช่วงยกแรกมันอาจจะแบบว่าการออกหมัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังดูแบบว่ายังแบบว่าเท่าๆกันอยู่นะยังช้าๆอยู่นู่นนี่นั่นก็ยังไม่เห็นพิษสงอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วพอมาถึงยกสองก็ comeback ทางด้านของอิโอโนเอะก็ comeback กลับมาได้ ยกสองก็คือตวัด เขาเอาฮุกซ้ายไป นะหลบหมัดโยกหลบไอ้ไอ้ทางด้านไอ้หลุยไอ้หลุยเนรีไปอ่ามันมันน่าจะฮุกเดี๋ยวนะฮุกซ้ายมามั่งแล้วโยกหลบโยกหลบแล้วก็ตวัด ตวัด ฮุกซ้ายใส่ปลายคางนั่นไอ้หลุยเนรีไปล่วงไปนับแปดเหมือนกันคราวนี้ก็เท่ากันเลยเท่ากันแล้วก็ คราวนี้พอมาถึงยกสามใช่ไหม ยกสามเริ่ม มันเริ่มเห็นชัดแล้วว่าเฮ้ยอิโอโนเอะมันเริ่มแบบว่า มันเริ่มจะแบบว่าออก เขาเรียกว่ายังไงข่มข่มพอสมควรแล้วก็ ดูเชิงดูดูดีกว่าทรงทรงมวยดูดีกว่า แล้วหมัดของอิโอโนเอะหนึ่งสองเนี่ยหมัดตรงหนึ่งสองแม่งหนักจริงว่ะ หนักแบบว่าประสิทธิภาพสูงเร็วเร็วและแม่นด้วย เร็วและแม่นด้วย แต่หมัดที่โดนนับ วันนี้ไอ้หลุยเนรีมันมันถนัดซ้ายมั้งแล้วก็ทางด้านของไอ้อิโอเน่ก็ถนัดขวาแล้วมันกาดเวลามันชกกาดใช่ไหม เท้าเท้าหน้ามันก็ชนกันไงเออมันก็ชกกันแบบว่าอ่าแต่ว่า เอ่อดูขัดขัดหน่อยเออนะเพราะหมัดหมัดซ้ายกับหมัดขวาไงเออหมัดซ้ายกับหมัดขวาถนัดซ้ายกับถนัดขวา เวลามันตั้งการมันก็จะเอาเท้าชนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมามันจะเริ่มเห็นชัดในช่วงยกสี่ ยกสี่ทางด้านของอิโอเน่ก็หมัดหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะดีมากเลย แล้วก็มานับแปดอีกครั้งหนึ่งของไอ้ ไอ้หลุยเนรีโดนนับแปดอีกครั้งก็หมัดฮุกซ้ายเหมือนกันฮุกซ้ายไปตวัดฮุกซ้ายไปอีกรอบหนึ่งล่วงไปอีกรอบคราวเนี้ย พอมันตั้งแต่เดินเดินเกมมาถึงยกสี่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ไอ้หลุยเนรีแม่งผมก็นั่งดูไอ้เหี้ยมึงไม่ค่อยออกหมัดเลย ทางด้านของไอ้อิโนอูเอะแม่งหนึ่งสองหนึ่งสองหมัดฮุกซ้ายฮุกขวาหน้านี้แม่งสะบัดหน้านี้บวมหมดเลย หน้านี่โอ้โหไปละแดงกำหมดเลย คราวเนี้ย แล้วหมัดก็เริ่มไม่ออกละไอ้ทางด้านไอ้นักชกชาวชาวเม็กซิกันอ่ะก็เริ่มแบบว่าแม่งมึนๆละมึนๆละแล้วน่าจะหมัดของอิโนอูเอะน่าจะหนักอยู่อ่ะเพราะว่า เวลามันชกทีนึงผมเห็นนะไอ้ยิ่งหมัดหนึ่งสองวันนี้นะทะลุทะลวงเลย ปุ๊บหนึ่งสองหนึ่งสองหมัดโอ้ยิ่งหมัดตรงหมัดขวาตรงนะโอ้เหี้ย หน้านี่สั่นอะปึ้งหน้านี่สั่นเลยโอ้โหเชี่ย พอพอตั้งแต่เดินเกมเดินเกมมาถึงยกสี่ยกห้าจนมาถึงยกยกเขาเรียกว่ายกปิดชีพเนาะเขาเรียกยกเผด็จศึกอะ หน้าไอ้หลุยเนรีอะแม่งนี่คือไปหมดละคือเหมือนโดน ผึ้งต่อยอะ หน้านี่แดงหมดละโหแล้วก็ โดนหมัดเขาเรียกว่าหมัดไอ้อิโนอูเอะแม่งก็แม่นแล้วก็หนักด้วย เจอหมัดหนึ่งสองแล้วหมัดตวัด แล้วสุดท้ายหมัดหมัดที่น็อกคือหมัดหมัดขวาตรง ผมบอกแล้วว่าหมัดอิโนอูเอะแม่งหนักหมัดตรงเนี่ยโคตรหนักเลย แล้วก็เจอนะปุ้งเดียวคือไปเลยอ่ะแบบว่าถอดคือมันโดนหมัดฮุกซ้ายไปไปรอบนึงละ หมัดฮุกซ้ายคือเหมือนดูภาพช้าคือก็คือว่าไอ้หลุยเนรีมันถอดใจละหมัดนั่นนะ แล้วก็เจอหมัดตรงหมัดคือหมัดตรงหมัด ชกเข้าไปที่ปลายคางอ่ะแล้วก็โอ้โหหงายเลย หงายแล้วหัวนี่คือแบบว่าไปคาดกับเชือกอ่ะคาดกับเชือกแล้วก็เด้งมาคือเหมือนแม่งกูนอนแล้วกูไม่ไหวละแล้วก็ล่วงไปเลยแล้วก็ล่วงไปนั่งพิงกับไอ้ไอ้เชือกอ่ะ แล้วก็เด้งไปเด้งมาเหี้ย <laughs> ผมนั่งดูคือว่าตั้งแต่ยกสี่ยกห้ายกหกอ่ะเป็นของอิโนอูเอะหมดเลย แล้วก็คือว่า ไอ้เหี้ย ผมนั่งดูประมาณว่า มึงเชิญมาเป็นกระสอบทรายชัดๆเหี้ย <laughs> คือแบบว่าความสูสีแบบว่าเออยกแรกก็เห็นทรงแบบว่าเฮ้ยแม่งไอ้มวยไอ้ท้าชิงคู่ ไอ้นักชกท้าชิงคู่นี้แม่งกูว่ามันน่าจะมานะเว้ยมันน่าจะชิงกับไอ้อิโนอูเอะได้พอไอ้เหี้ยพอยกสองโดนนับคืนใช่ไหม ยกสามเริ่มออกอาการยกสี่ไปเลย คือแม่งคือเห็นอาการชัดมากแบบว่าหมัดเริ่มไม่ออกละเจอเหมือนเมาหมัดอิโนอูเอะ แล้วก็ยกสี่ไล่มายกห้าโดนต่อย โดนต่อยหนึ่งสองหนึ่งสองแม่งเหี้ย โดนนับไปอีก ครั้งที่สองมั้งแล้วก็ ยกหกนี่คงจะไม่ไหวละทนหมัด ทนหมัดไอ้อิโนอูเอะแม่งคือมึงไม่หลบไม่อะไรเลยอะแล้วก็ตอนแรกผมก็นึกว่าอิโนอูเอะมันมันน่าอายุสามสิบเอ็ดแล้วไงว่าแม่งช้าหรือเปล่าวะแต่เฮ้ยพอมันเร่ง speed หมัดมันก็ไม่ช้านะเว้ยเออแล้วก็เร็วแล้วก็หนักด้วย ผมก็ตกใจอยู่เชี่ย อิโนอูเอะมึงมึงได้กี่สถาบันวะเนี่ยไอ้เหี้ยแชมป์ แชมป์อะไรวะ ไอ อันนี้เป็นของป้องกันแชมป์ได้เป็นก็ป้องกันแชมป์นะ ของอิโนอูเอะซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับแบนตัมเวท ได้สถาบันอะไรวะเนี่ย WBA WBC WBO มั้งแล้วก็ ไอ บี เอฟ อีกโอ้ยเหี้ย เข็มขัดแบบว่าไม่คือพอ หลังจบใช่ไหมน็อกเอาท์อ่ะโอ้โหคาดเข็มขัดไม่มีที่จะคาดแล้วอ่ะ โอ้โหได้เยอะเกินนะครับ อ่ะกลับมาพูดถึงวงการมวยไทยนะแต่ แต่มวยไทยช่วงนี้แบบว่า เราไม่ไปถึงระดับโลกเลยนะ ที่บอกว่า บอลไทยไปมวยโลกหรือว่ามวยเอาเอาจริงนะมวยโลกเราก็ไม่ตอนนี้เราก็ไม่ถึงนะตอนนี้ ถ้าวัดกันปอนต่อปอนรุ่นถ้านักมวยไทยรุ่นรุ่นนี้ไปท้าชิงกับ อิโนอูเอะนี่แม่งยากจริงว่ะ คือไอ้พวกนักชกเม็กซิกันหรือว่านักชก ถ้าไปดูไฮไลท์พวกมันเอ่ออิโนอูเอะไปชกกับ ฝั่ง ตะวันตกอ่ะแม่งมันกวาดเรียบหมดนะแล้วก็น็อกเยอะมากเลย ดูสถิติล่าสุดของ อิโนอูเอะ ถ้าดูจากกราฟิกอ่ะ น็อกไปเท่าไหร่วะยี่สิบสามครั้งโอ้โหเหี้ยแล้วถ้านับ ถ้านับรอบนี้นะท่านผู้ชม ยี่สิบสี่ครั้งละนะครับยี่สิบสี่ครั้ง แม่งโหดเกิน คือเรื่องเรื่องมาเล่าหลังเกมก็คือมาเล่าหลังหลังหลังจบก็คือว่าเออผมนั่งดูพอดีไงเออนั่งดูไลฟ์พอดี เออนั่งดูไลฟ์พอดีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องของ ทีมชาติไทยที่จะเจอเจอจีนเมื่อไหร่วะทีมชาติไทยเจอจีนเมื่อไหร่วะเดือนมิถุนาป่ะวะ ทีมเดือนหน้าป่ะทีมชาติไทยเจอจีนเดี๋ยวผมยังไม่ได้ทำ story อะไรเลยทีมชาติไทยเจอจีนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำ เอ็ม วี เพลงอยู่ อ่า เอ่อ เอ็ม วี เพลงอะไรวะ ลมหายใจที่โรยรินของช้างศึกเออเดี๋ยวผมคิดว่าผมตั้งชื่อเพลงไว้ละ ลมหายใจที่โรยรินของช้างศึกก็คือว่าเป็นเฮือกสุดท้ายละในการที่จะลุ้นเข้ารอบฟุตบอลโลกอะไรอย่างเงี้ยเออนะ <laughs> อ่ะย้ำกันอีกครั้งนะฟุตบอลโลกเนี่ยเดี๋ยว นัดสำคัญของทีมชาติไทยก็บุกไปเยือนจีนวันที่หกต้นเดือนหน้า วันที่หกมิถุนายนต้นเดือนหน้านะครับ ชะตากรรมเราอยู่นัดนี้แหละนะครับเออนะเดี๋ยวทำ เอ็ม วี ก่อน ดวงเออเขาเรียกว่าลมหายเอ่อลมหายใจที่โรยรินของช้างศึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ <laughs> อันนี้มาคุยเรื่องมวยนิดหน่อยนะเออนะครับผม อืมฮะก็ หวังว่าวงการ มวยบ้านเราจะไประดับนี้บ้างนะ เพราะเราร้างแชมป์ แชมป์มวยโลกมา เว้ยยุคตั้งแต่ไหนยุคไหนแล้ววะเนี่ย ตอนนั้นถ้าถ้าเมื่อก่อนยุคอ่าศรีสะเกษอ่าถ้าได้ย้อนไปยุคล่าสุดก็ศรีสะเกษตอนนั้นก็เคยได้แชมป์ก็เคยไปชกที่ต่างประเทศเนาะชกชาวเม็กซิกันแล้วน็อกไอ้นักชกเม็กซิกันนู่นนี่นะ ผมก็คิดว่าเฮ้ย ศรีสะเกษอาจจะเป็นทายาทรุ่นต่อไปของที่จะมาสืบทอดปาเกียวอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ก็ไปไม่ถึงฝันก็นั่นแหละครับเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยความที่ผมผมมองในมุมที่ว่า อาจจะด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาการ พัฒนาของของชาติอื่นนะเขาวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาก็ เขาก็พัฒนาขึ้นอย่างอย่างญี่ปุ่นอ่าอย่าง อย่างฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะ ก็แล้วก็ฟิลิปปินส์นี่ก็พัฒนาไปไกลอะไปไกลพอสมควรเพราะว่าเขาตั้งแต่ยุคปาเกียวมาเขาก็มีพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนาะในเรื่องของมวย นะครับส่วนมวยไทยเราตอนแรกเมื่อก่อนเราก็เก่งนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่า มันอาจจะเป็น มันมันอาจจะ feel ฟุตบอลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะว่าก็คือพัฒนาแบบไทยๆเราอะไรอย่างเงี้ยเออ เรื่องวิทยาศาสตร์การความเป็นสากลที่จะไประดับ ยกระดับไประดับโลกขึ้นไปจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ถึงฝั่งฝันเพราะว่า เราอาจจะเรื่องติดเรื่องพวกเนี้ยเรื่องวิธีการการวิธีการเนาะในการพัฒนาที่จริงงานนักมวยไทยเราเก่งแต่อาจจะเรื่องของวิธีการวิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆอะไรเงี้ยมันเหมือนฟุตบอลเลยเออวิทยาศาสตร์หรือว่ากีฬา ทุกประเภทอะเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาถ้าไม่ได้เอาเข้ามาช่วยมันก็จะทำให้ต่อยอดยากเนาะเออเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเขาละเอียดเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่แล้วใช่ไหมเออเขาโอ้แม่งสร้างอย่างอิวนุเอะมาได้แชมป์สี่สถาบันเนาะโอ้แม่งโหดจัด <laughs> ขึ้นมาบนเวทีแม่งผมเห็นพี่เลี้ยงโชว์ชูเลยนะชูเข็มขัดไปสี่เข็มขัดไอ้เหี้ยมันจะได้เยอะเลยขนาดนั้นวะ แม่งโคตรเก่งอะ <laughs> แล้วนักมวยไทยเราไปท้าชิงได้ไหมเนี่ยรู้สึกว่าผมเคยจำได้ว่า นักมวยไทยเคยไปท้าชิงอะไรสักอย่างแล้ว นอก ช่วงต้นยกอะไรเนี่ยไปไม่ถึง นกกระจอกไม่ทันกินน้ำอะไรสักอย่างอ่ะโดนต่อยร่วงอ่ะเออต่อยร่วง ยังไม่ถึงยังยังไม่ผ่านไม่ถึงครึ่งทางมั้งแต่อิโนเอะแม่งโหดจริงเพราะว่าสถิติฮอกน็อกเขาเรียกว่า เอ่อ เค โอ อ่ะค่อนข้างจะโหดอยู่ นั่นเองนะครับ อ่ะมาเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมอันเล่าสู่กันฟังนะครับในส่วนของมวยมวยติดไอ้พวกมวยนี่ผมก็ดูดูเป็นพักๆอยู่นะเออผมก็ชอบอยู่นะครับชอบอยู่ในเรื่องของมวยเนี่ยนะครับ หมัดหนักจริงนะครับอิโนอูเอะนะครับไปครับ ก็มาไลฟ์แต่เพียงนี้หลังจากไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันเออหลายเป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ยเออนะครับเออเดี๋ยวกลับมาในโหมดของทีมชาติไทยชุดใหญ่เส้นทางสู่ฟุตบอลโลก เอ่อที่ เม็กซิโกแคนาดาอะไรว่าอเมริกาโน่อะไรนะเออนะว่าเราจะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ดูอนาคตของเรามันก็จะโรยลินนิดนึงนะว่าเออในเรื่องของการลุ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นที่ว่าไอ้ทีมชาติจีนมันก็ตอนนี้มันเหมือนแบบว่า shortcut อ่ะมัน <laughs> <laughs> มันใช้วิธี shortcut ก็คือว่า แม่งกูพัฒนาไม่ทันอะไรเงี้ยกูใช้โอนสัญชาติมาเอาอะไรเงี้ยเออนะใช้โอนสัญชาติมาแม่งลักไก่อะเนาะเออลักไก่ว่ะเห็นได้ข่าวเห็นได้ข่าวมาพักๆว่าแม่งเริ่มทยอยเอานักเตะโอนสัญชาติเข้ามาอะไรเงี้ยกูแม่งกลัวแพ้ไทยอะไรเงี้ยนะเออนะ ก็ก็ไม่รู้ <laughs> แต่แต่ไทยเราก็ต้องเตรียมทีมดีๆเนาะเออนะครับในเรื่องของ มันก็พูดปักเปียกปักแฉะในเรื่องของวิธีการพัฒนาของเราวิทยาศาสตร์การกีฬาเนาะเออนะอ่ะยกระดับเนาะหวังว่า มวยมวยสากลไทยเราจะกลับมาอีกครั้งนะ comeback กลับมาเนาะเราอยากได้เห็น นักมวยไทยไปท้าชิงกับอิโนอูเอะแล้วก็น็อกอิโนอูเอะแล้วก็คว้าเข็มขัดได้ประมาณสักสองสามเส้นเนาะเออนะ <laughs> บอลไทยสู้ๆแล้วไม่พอมวยไทยสู้ๆครับมวยไทยสู้ๆนะฮะ โอเคครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นต่อนะ เออผมทำทำหลายช่องทำติ่งดาราเฮียอะไรพวกช่างก็ไอ้นู่นนี่นั่นน่ะแม่งเยอะไปหมดเลยเออ นะครับเลย ทำเก่งเก่งแบบเป็ดอ่ะเออไม่ได้ดีสักอย่างนะ <laughs> นะครับโอเคครับสวัสดีครับ